นี่นะครับแขกรับเชิญของเราเนี่ย เฮ้ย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 
เขาก็จะปล่อยแขกรับเชิญไปเล่นคนเดียวนะครับ
ไม่ เอา
อันนี้ใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเราเว่อร์เกินครับ
รายการอิสระนะครับ
EP 1อย่างเป็นทางการครับผม
ใช่วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วย
เฮ้ย
สุด exclusive
เฮ้ย จริงปะเนี่ยหลอกกูปะเนี่ย
ไม่หลอกไม่หลอกวันนี้กูพามาให้พวกมึงเลยเพื่อน
เลยเข้ามาเลย
ครับเชิญเลยวิ่งเข้ามาเลยครับวิ่งเข้ามาเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนานานะคะ อายุ 20 ปี เรียนอยู่มกรุงเทพค่ะ คณะดิจิตอลมีเดีย
ไปเดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวดรีมเวิลด์กัน
นานาอยากเล่นเครื่องเล่นอะไรก่อนตอนนี้
เข้าบ้านยักษ์ไหม
ใช่
โอเคเราจะพานานาไปเข้า
โอเค
มันยักษ์เฮ้ยเฮ้ยถ่ายรูปหน่อยเปล่า
บ้านยักษ์กันนะครับ ดูก่อนนะดูก่อนนะโอเค
เฮ้ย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 ปลอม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 ไปไปไป
เฮ้ยตกใจ
บาย
นี่นะครับแขกรับเชิญของเราในที่นี้
สวัสดีค่ะวันนี้ฉันก็อยากมาดิมอะไรนู่น
อ้าวผิดคนผิดคน
อ๋อนี่ไงบ้านยักษ์
เออ
ถึงแล้วบ้านยักษ์
บอกเหตุผลหน่อยทำไมต้องมาบ้านยักษ์
ร้อน
เฮ้ยออกทางไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไง เฮ้ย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 เชือกไม่ได้ผูก
อยากไปไหนครับนานา
อยากเล่นเฮอริเคน เนี่ยเดินตรงไปเนี่ยก็ถึงแล้วเนี่ย
มันเป็นเครื่องเล่นยังไง
ที่มันห้อยหัวลงมาแบบหมุนๆน่ะ
ใช่เหรอ
อยากรู้ว่าทำไมนานาอยากมาดรีมเวิลด์อ่ะ
เพราะว่าไม่ได้มานานแล้วมาตั้งแต่เด็กแล้วไงแล้วก็เห็นว่ามันใกล้ๆแถวนี้ด้วยแหละ
แล้วถ้าไม่อยากไปดรีมเวิลด์นี่อยากไปที่ไหนถ้าไม่มี
แต่ไม่คิดว่า ไปร้านเหล้าได้ไหม นี่ถึงแล้ว
เราก็จะปล่อยแขกรับเชิญไปเล่นคนเดียวนะครับ
ไม่ เอาต้องเล่นด้วยกันปะ
อันนี้ใช่ไหมเดียว อ๋อ ต้องเล่นด้วยกันเหรอ
กูยืนรอข้างล่างเลยอะ
ใช่
เป็นไงความรู้สึกเล่นเครื่องนี้
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะน้อง
มันง่ายเกินจนแบบต้องหลับอ่ะ
ๆจริง
ไม่ใช่จริงๆแล้วตลก
นะ
ไม่รู้สึกเลยเลยอ่ะ
ไม่รู้สึกก่อนนั่งไงไม่นั่งไงอยู่ข้างบนนั่งไง
ใช่เหรอไม่ใช่นะ
เดี๋ยวเราตัด
เดี๋ยวเราตัดภาพไปให้ นิ่งจริง
ไปเล่นเครื่องต่อไปกัน
ไม่สนใจเล่นอะไรง่ายๆอย่างไงพวกนี้บ้างเหรอ
เด็กๆ เด็กๆ
ถ่ายด้วยข้างบนด้วยเหรอ
เป็นไรนะไว
กันว่ารู้สึกยังไง
ไวกิ้ง
เอง
บ้าง ก็เสียวๆแล้วก็
รู้สึก เฮ้ยไม่ใช่มึงไม่ใช่แขกรับเชิญ
ก็มึนๆแต่ก็ยังไหว
นิดแบบว่าไม่สมทานชิวๆ
ไม่เท่าไหร่
เป็นไงบ้างวะเพื่อน
ไม่เท่าไหร่ แต่ก็เที่ยก็เสียวๆนะ
โอเค
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย
ไวฟอร์ม
ลูกครึ่งอะดิ
ก็เสียวดีมันรู้สึกเหมือนลอยได้
แล้วกูมาเล่นทุกวันเลยเฮียสนุกดี
แล้วก็ ไม่เดี๋ยวจะไปเล่นต่ออีก100 กว่าตา
ไปเอาอะไรต่อไปเอาอะไรอะอยากเล่นอะไร
แบ็คโฮ
แบ็คโฮนี่ชิวเหรอ
ชิล
ชิวแน่นะ ต่อไปไปไหนต่อไปไหนต่ออยากเล่นอะไรอยากเล่นอะไรเอาชิวๆบ้างไหม
ซูเปอร์สเปซไหมน้ำเลยเปียกเลยเปียกเลย
เอาน้ำเลยเหรอ เปียกเลยเอาเปียกเลยนะ ไอสัตว์ไป Super Splash กัน
สัมภาษณ์หน่อยครับ ครับผม จริงไหมเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเลยครับ อะไร
เป็นไงบ้างครับ เย็นสบายครับนี่แขกรับเชิญเป็นไง
โอ้ยลื่น
รู้สึกไงสบายไหม
เย็น เล่นอีกแกรนด์แคนยอน
ไปกันย้อนอีกเอาเปียกอีกเอาให้สุดนะ หลังจาก
ที่นู่นนะ อเมริกานะ
ไม่คุยด้วยไม่คุยด้วย เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เป็นเครื่องเล่นที่สบายที่สุดตั้งแต่เล่นมา
ใช่มันชิลที่สุดแล้วตั้งแต่เล่นมาก็เปียกเย็นสบายดี
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นอะไรที่ชิลๆแล้ว
เขาก็นอนแถวนี้แล้วก็สัมภาษณ์
ไม่คุยด้วยไม่คุยด้วย แล้วเราไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราเนี่ย พวกเราอยากเล่นโกคาร์ทกันแต่ว่าแขกรับเชิญไม่เล่นแต่พวกเราอยากไง ก็เล่น
เดี๋ยวเป็นกรรมการให้ไง
เป็นกรรมการเป็นผู้ตัดสินว่าใครชนะ
การหักหลบด้วย
เกินปุยมุย ที่หนึ่งของเรานะคะได้แก่คุณโดโน่เบอร์8 รู้สึกยังไงบ้างคะคุณสา
แป๊บนึงนะใครที่สองพูดใหม่
รู้สึกยังไงบ้างคะ
กูว่ากูต้องไป
เช็คนะ
เล่นฟาสแล้วนะ
เอ้ยกูได้ที่หนึ่งนะกูน็อกรอบมึงนะ
น็อกรอบเฮียอะไรกูแซง
เดี๋ยวให้สัมภาษณ์ก่อน
เลยกูแซงจ่าๆเลยเรากำลังจะกลับแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันนะครับ
เช็ค
หิวแล้วเนี่ย
อยากกินอะไรบ้างอยากกินอะไรบ้าง
ที่ไหนอ่ะ
กินอะไรก็ได้ตามใจทุกคนเลย
เฮ้ยมาเวใจดีเขาใจดีไง
ดีเลยมาม่าไป
อยากกินมาม่า
มาม่าไป
เหล้าดีกว่า
เออไป
เฮ้ย energy มาเลยเขาพูดถึงเหล้า
โอเคไปกันเลยแล้วกัน
เรามูฟไปเลยนะไป
สวัสดีค่ะชื่อนานานะคะอายุ 20 ปี กำลังเรียนอยู่ที่มกรุงเทพคณะ
ช่วยช่วยช่วย
ดิจิทัลมีเดียค่ะแต่ว่ากำลังจะเทียบโอนไปเรียนศิลปศาสตร์เอกอิงของมรังสิต
อ๋อ
ก็คือเรียนคณะเดียวกับเราแล้วบังเอิญด้วยอยู่ section เดียวกับเราอ่ะถามก่อนว่าเนี่ยเรียนฟิล์มอ่ะเป็นยังไง
เอาจริงๆรู้สึกว่าสนุกนะสังคมอย่างเงี้ยดีมากตอนแรกคิดว่าสังคมที่เข้ามาจะเจอแบบ นึกออกไหมแบบว่าเป็นมอเอกชนอะ
อืม
เออแบบอาจจะไม่ได้คัดเข้ามาหรืออะไรแต่แบบทุกคนก็คือตั้งใจ ทำหน้าที่ของตัวเองนะรู้สึกแบบว่าแต่ละคนก็
หมายถึงงานกลุ่ม
ดูมี passion ดี ใช่งานกลุ่มก็รู้สึกว่าเออมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแล้วมันก็ดีกว่าที่คิดมากๆด้วย
แล้วทำไมถึงย้าย
เพราะว่าอยากเป็นแอร์มากกว่า
อ๋ออยากเป็นแอร์มากกว่าเคยเห็นพูดอยู่
ใช่
ทำไมอยากเป็นแอร์
เนี่ยอยากไปแล้วมึงอยากเป็นอะไรนะ
ขอเฉียบๆเลยเฉียบ
พัดลม
ไม่เป็นทำไมอ่ะพัดลม
เริ่มจากอะไรอะแบบว่าความชอบเรา ปกติจริงๆเราอะเป็นคนยังไงทำไมเราถึงชอบด้านนี้
คือหนูเป็นคนอยู่ไม่ติดบ้านเท่าไหร่เป็นคนชอบเที่ยว ก็คิดว่าหนูอะชอบเจออะไรใหม่ๆก็เลยอยากเป็นแอร์อยากไปแบบต่างประเทศใช่ไหม แบบอ่ะเราอาจจะทำงานเหนื่อยบนเครื่องแต่พอเราลงเครื่องไปอ่ะเราก็ได้เจออะไรใหม่ๆก็คิดว่ามันน่าสนุกกับชีวิตดีนะแล้วก็ภาษาอังกฤษอ่ะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันจะจำเป็นมากๆในอนาคตก็ควรจะรู้เอาไว้
ทำไมถึงเลือกเรียนฟิล์มตอนแรกอะชอบทำหนังเหรอ
เป็นคนชอบดูหนังด้วยแล้วก็ ตอนแรกอ่ะไม่ได้ชอบ produce อยากทำ art มันเอนไปทาง produce มากกว่าถ้าเกิดในเรื่องของฟิล์มนะ
สมมติว่าแนะนำตัวเองได้สัก นาทีหนึ่งอะไรเงี้ย
เป็นคนสนิทกับคน ยากอยู่นะคือแบบถ้าเกิดไม่รู้จักอาจจะมองว่าแบบหยิ่งอะแต่จริงๆไม่ได้หยิ่งแค่แบบง่วงๆไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเท่าไหร่เฉยๆแล้วก็แบบแต่ว่าถ้าเกิดรู้จักกันแล้วแล้วแบบคุยกันถูกคอหรืออะไรจะเป็นคนพูดไม่หยุดพูดมากแบบ พูดทุกเรื่องจะเป็นเพื่อนสนิทกันมันก็ต้องแบบคอเดียวกันใช่ไหมสายปาร์ตี้แต่ก็ยังเรียนอยู่นะเออแบ่งเวลาเป็นจัดสรรเวลาได้อย่างเงี้ยเออก็โอเค
ชอบโดนจีบหรือไปจีบเขาก่อนมากกว่า
ชอบโดนจีบมากกว่า
เฮ้ยเขาทางไว้เพื่อน เดี๋ยววะได้เหรอ ไปดีวะ
แล้วมีสเปคไหม
มี
สเปคประมาณไหน
<laughs> hot nerd
เฮ้ย
อะไรนะ
แว่น
hot nerd เลย
ยังไงอ่ะคืออะไรวะ
สูงใส่แว่น
ไหมเพื่อน สูงมากสูงไปยืนดิ กล้องเห็นเปล่าเห็นเปล่าเฮ้ย
เอ้ยพอได้วะ
พอได้อะ
สเปคเลย
เนิร์ดคือฉลาดด้วยเหรอ
มันฉลาดอยู่แล้วไง ฉลาดอยู่แล้วไง
ใช่อ่ะแต่ก็แบบไม่ต้องฉลาดขนาดนั้นแต่
2 บวก 2
อืม อ่ะถ้าเอาแบบพวกแบบนิสัยไม่ใช่แบบว่ารูปร่างหน้าตาก็จะแบบว่าอยู่ด้วยสบายใจ คุยกันรู้เรื่องแต่ปกติอาจจะชอบคนโตกว่า อืม
อายุเท่าไหร่วะมึงอายุเท่าไหร่วะกิจ
60ละปีนี้ก็60ละ
คน take care หรือเปล่า
เป็นคนติด skinship อยู่แล้วอืม อืม
พูดแบบนี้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 
บางมุมก็อาจจะชอบคนซึนๆอะไรเงี้ย
nerd nerd
แต่ก็ไม่ต้องซึนขนาดนั้นก็ได้
ความรักที่เจอเอาที่แย่ที่สุดก่อน
ก็คือ ก่อนหน้าแฟนคนนี้เพิ่งเคยมีแฟนมาแค่คนเดียว คบกันมา5 ปีก็รักมากช่วงแรกๆมันก็ดีแหละ แต่พอหลังๆมันเริ่มมีแบบหลายๆอย่างเข้ามา เริ่มเล่นพนัน
อืม
เล่นพนันเสียเยอะอะก็ขอตังค์เราทุกวันตอนนั้นก็คือแบบเหมือน คิดอะไรไม่รู้อะก็รักก็ให้อะมันเริ่มหนักขึ้น แบบเริ่มไปยืมคนอื่นมาแล้วคนอื่นเขาก็ มาทวงกับเราเงี้ย
อืม
เขาไปคุกคีกับพวกแบบเพื่อนที่ ติดยาเสพติดอะแล้วก็แบบบางทีขอตังค์เราไปก็แบบเอาไป ทำอะไรแบบนั้นเออแต่ก็แบบพอเรารู้เราก็แบบเออเลิกได้ไหมแบบ อ่ะ เหมือนโกหกเราว่าเลิกมา2 ปีแต่สรุป2 ปีนั้นอะก็คือทำมาตลอด อืม แล้วก็รู้สึกว่าเราทนคบกับคนแบบนี้ไม่ไหวแล้วมันดูไม่มีอนาคตให้เลยทั้งๆที่แบบเราเป็นคนเสียดายเวลามากแบบ5 ปีอะแล้วก็แอบเสียดายเวลาแต่เราก็ รู้สึกแบบมองอนาคตมากกว่าก็เลยตัดสินใจเลิกกันแบบ ในความสัมพันธ์นั้นมันไม่มีอะไรดีเลย
มันเป็น เรื่องที่เป็นปมหรือว่ามันเป็นบทเรียนสำหรับเรา
มันเป็นบทเรียนนะคือ อ่ะตอนเนี้ยเหมือนเขาก็ออกมาจากตรงนั้นได้แล้วเราก็รู้สึก ว่าเออเราก็ดีใจกับเขาด้วยที่เขาออกมาจากตรงนั้นได้เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้อยู่
เยกิจรักใครนะโห
ไม่ก็มีไม่มีให้เลย
ไม่มีให้
พอเราเจอเรื่องอย่างนั้นมาสเปคเราเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน แต่ว่าที่เปลี่ยนคือ ต้องมีอนาคต
อ๋อ
อืม
สุดท้ายก็เป็นเรื่องของอนาคต
กูมีปะวะ
หมายถึงอนาคตเหรอ
ตังจ่าย
นี่นานาบอกว่าอยากกินซอยจุ
จิ้มไหม
จิ้มด้วยไม่งั้นมันคาวนะ
ต้องจิ้มด้วยเหรอ
แล้วแต่
มันแบบมันไม่ได้
กินเปล่าๆก่อนเหรอ
มือเปล่าก่อนมันไม่ได้ขมปี๊ดอ่ะมันแค่ เอามาจิ้มอันนี้ก็ได้ไหนพวกจิ้มแจ่วธรรมดา
เออจิ้มจิ้มแจ่วธรรมดา
อืม เป็นไง
อืมโอเคนะแต่น้ำจิ้มอ่ะไม่ไหว
ชอบเที่ยวที่ไหนแบบ ที่ไม่ใช่ร้านเหล้านะแบบจังหวัดที่ชอบไป
ถ้าไปทะเลนะแต่แบบเอาที่อยากไปตอนเนี้ยอยากไปเชียงใหม่ อืมอยากลองเปลี่ยนบ้าง
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้กิจมันอยากให้มา
หาเรื่องไปอีกแล้ว
อยากไปที่แบบมันเป็นโดมใสๆแล้วนั่งกินหมูกระทะ
อ๋อเห็น
อืม
ในพวกเพจเหรอ
เดี๋ยวพาไป
ฝาก IG อะไรเงี้ย
เออไม่ฝากเลย
อ่ะฝาก IG
ฝากไว้ไหม
nawiindaa ค่ะ
ก็
TikTok มี จำชื่อ TikTok ตัวเองไม่ได้อะแป๊บนึงนะ
ขึ้นให้แล้วกัน
เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้
เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกัน
โอเค
เดี๋ยวขึ้นให้ส่งมาหลังไมค์ขึ้นให้
วันนี้แบบมาเที่ยวกับพวกเราเนี่ย
อืมเอาถามเลย
อยู่กับพวกเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกคิดว่าจะเก่งเหมือน เราก็เคยเจอหน้ากันแค่ใน sec อะไม่ได้เคยไปไหนมาไหนด้วยกันไม่ได้คุยอะไรกันเลย
แต่ว่า ไม่ค่อยได้คุยกันนะ
อืมแต่พอแบบมาอยู่ด้วยกันจริงๆอะไม่เก่งทุกคนก็แบบ ชิลๆสบายๆทำตัวปกติก็เล่นกันขำๆอะไรเงี้ย เออก็รู้สึกว่าแบบสนุกนะ อยากมาอีก
โอ
อืม
คิดดีแล้วนะ
้
ปีสอง
คิดดีหรือยังพูดออกมา
ก็ดีใจมากที่นานามออกแล้วก็ หวังว่าจะได้เที่ยวด้วยกันอีกไปแบบว่าหลายๆที่ด้วยกันอีกสนุกมากนะวันนี้แบบเป็นวันแรกด้วยที่ตัวกูเองตัวมึง ได้มาสวนสนุกครั้งแรกด้วย
นี่ทำมีด้วย
อุ้ยมีเสียงสาวขำเสียงสาวเสียงสาว
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียงทีมงานครับ
ผู้ชมทางบ้านเอาอีกแล้วผู้ชมทางบ้านขำให้อีกแล้ว
แฟนคลับเราเยอะแฟนคลับเราเยอะ
ไปก่อนแล้วกันแล้วก็ ฝากไอจีน้องไว้ด้วย
ฝาก IG ฝาก
ฝาก
TikTok
ใช่ช่องเว่อร์เกินนะครับ on air ทุกวันศุกร์6 โมงเย็นนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วพบกันใหม่กับ EP หน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย